สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอู่สมศักดิ์เจริญทรัพย์ครับ วันนี้ก็มีการประกอบนะครับประกอบเครื่อง WO4D นะครับ ตอนนี้ก็อะไรก็ งานนี้ก็นอนไว้นานนะครับตั้งแต่ ก่อนเกี่ยวข้าวนะครับสำหรับคันนี้นะครับ พอดีพังช่วงเกี่ยวข้าวนะครับ แต่ลูกค้าก็ไม่ได้รีบนะครับ ลูกค้าก็มีรถสำรองเยอะนะครับ คันนี้ก็มาด้วยอาการ หม้อน้ำแห้งนะครับ หม้อน้ำแห้งและเสื้อแตกนะครับ เสื้อแตกร้อนจัดนะครับ ปอกก็แตกแต่เสื้อนี้ไม่แน่ใจว่าแตกหรือเปล่านะครับแต่ปอกแตกแน่นอนครับ ก็เลยไม่กล้าใช้นะครับ ว่ามันมีปัญหานะครับแล้วก็เสื้อเดิมมัน มีรอยปะมาด้วยครับ นี่ครับ กล้องน่าจะมองไม่เห็นนะครับนี่ครับ มีรอยปะนะครับ ผมคาดว่าน่าจะ เคย เคยข้อไอ้ก้านขาดนะครับ แล้วแทงทะลุเสื้อนะครับนี่ครับ ยังเป็นรอยน้ำมันเยิ้มอยู่เลยครับเนี่ย นี่คือปะแล้ว เหล็กรอปะมันจะ เป็นตามดนะครับ มันจะชอบเป็นตามดนะครับ ถ้าปะไม่ดีมันก็จะรั่วแบบนี้นะครับซึม ใช้ไปซึมไปนะครับ ก็เลยจัดเสื้อใหม่มาเลยครับนี่ครับ ก็ไม่ใช่เชิงว่าเสื้อใหม่นะครับเป็นเสื้อเก่าเชียงกงนะครับที่มัน ใช้งานได้นะครับ ก็จัดมา ตีเป็นเลขเดิมนะครับตีเป็นเลขเดิมมาก็ แล้วก็มีข้อเหวี่ยงนะครับ อันนี้ล้างล้างก็ซีลไว้นะครับกันฝุ่น กันฝุ่นกันแมลงนะครับเพราะว่า บริเวณประกอบเครื่องค่อนข้างจะโล่งโจ้งนะครับมันไม่มีห้องประกอบดีๆนะครับ ต้องหางบก่อนนะครับ นี่ก็เป็นเสื้อเชียงกงนะครับ ก็ตีเป็นเลขเดิมมานะครับ ก็จะมีโอฮันไปเลยนะครับปอกก็มีปอกใหม่นะครับ นี่ยังไม่ใส่นะครับ ของ hino มันดีอย่างอีกอย่างก็คือ นี่ครับมันสามารถเปลี่ยนปอกได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องขึ้นแท่นอัดนะครับ เขาไม่ได้ใส่มันเป็นปอกแบบสวม มันไม่ได้แน่นชิดเหมือนพวกตระกูลอีซูซุนะครับ แต่รุ่นใหม่ๆมาไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ นะครับเปิดให้ดูนะครับ นี่ ก็จะมาแบบนี้นะครับ มันก็จะมีเบอร์นะครับ อันนี้น่าจะเป็น X เนี่ย X เวลาใส่ก็ต้องดูด้วยนะครับ มันก็จะมีรหัสบอกนะครับนะครับ Y Y ก็เป็น X ครับ X ครับ เวลาซื้อปลอกมาก็ต้องดู ดูที่กล่องด้วยนะครับ นี่ครับเขาก็จะตีรหัสไว้ให้นะครับ นี่เป็น Y นะครับ ถ้าเป็นกล่อง X ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็ต้องดูดีๆนะครับ เดี๋ยว ที่เขาใส่เป็น X เป็น Y ก็คือ เวลาเขาคว้านนะครับ คว้านเพื่อจะใส่ปลอกตัวนี้นะครับ มันก็จะมี ระยะที่ เครื่อง เพราะว่าเครื่องมันคว้านแต่ละรู ยังไงมันก็ไม่เท่ากันนะครับ มันก็จะมีเพี้ยนบ้างนะครับ เพี้ยนบ้างตรงบ้างนะครับ ก็ต้อง เขาก็จะ ออกแบบปลอกมาให้ ตรงกับรูที่คว้านมานะครับ มันก็จะมีระยะของมันว่าให้สามารถผิดพลาดได้ กี่จุดกี่มิลนะครับ เวลาเขาออกแบบปลอกมาเขาก็จะเผื่อมาให้ด้วยนะครับ ว่าต้องใส่ ตำแหน่งไหน ตำแหน่ง X หรือตำแหน่ง Y อย่างเงี้ยนะครับ เวลาเราซื้อปลอกมาก็ต้องดูด้วยครับ ของ ฮีโน่นี้จะมี X Y W นะครับ มีอยู่สามไซส์นะครับ บางเสื้อผมเคยเจอนะครับ มันก็จะมี X W X Y แบบนี้นะครับ เวลาซื้อปลอกมาก็ต้องดูด้วยนะครับ บางทีมันห่างกันนิดเดียวนะครับ เขาก็จะเปลี่ยนเป็นรหัสใหม่แล้วแบบนี้นะครับ ก็ต้องดูดูด้วยนะครับ มันจะใส่มั่วมั่วกันไม่ได้นะครับ แต่ W น่าจะใส่แทน Y ได้นะครับ ถ้าจำไม่ผิด แต่ ทางที่ดีใส่ให้มันตรงครับ ดีที่สุดครับ จะได้ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเป็นรถตัวเองนี่ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเป็นรถลูกค้าเกิดปัญหามานี่ ถ้าเจอลูกค้าดีเข้าใจก็ดีนะครับ แต่เจอลูกค้างี่เง่ามา วันนั้นคือเป็นวันที่โชคร้ายที่สุดนะครับ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวผมขอใส่ปลอกก่อนนะครับ นี่ก็ใส่ไม่ยากนะครับ มันไม่ได้แน่น สามารถกดลงไปด้วยกำแรงของเราได้เลยนะครับ ถ้าใส่ก็ต้องชโลมน้ำมันก่อนนะครับ ให้มันลื่นนะครับ อ่าเดี๋ยวคลิปนี้ก็ จะมี ตัดต่อมาให้ชมเป็นช่วงๆนะครับ ว่าเอายาวไม่ได้ครับ มันเป็นงานที่ละเอียดนะครับ